เขาคือชายผู้เล่นฟุตบอล เหมือนกำลังวาดภาพบนผืนหญ้า เขาไม่ได้เล่นด้วยพละกำลัง แต่ด้วยสมอง ความนิ่ง และจินตนาการเหนือชั้น จากอาแจ็กซ์สู่อินเตอร์มิลาน และที่อาร์เซนอล เขากลายเป็นหัวใจของทีม Invincibles ตลอดอาชีพ เขาลงเล่นกว่า หกร้อยสามสิบเอ็ด นัด ยิง สองร้อยสามสิบแปด ประตู แอสซิสต์อีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง Dennis Bergkamp เพลย์เมกเกอร์ผู้เปลี่ยนทุกการสัมผัสให้กลายเป็นตำนาน ถ้าคุณอยากรู้สถิติตำนานคนไหน กดติดตามเราไว้แล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย